ถ้าใครชอบความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะ จะมีความรู้ใหม่ๆมาให้จากเตตลอดค่ะ วันนี้เตพามาอัปเดตข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการทำ CBDC หรือว่าเงินดิจิตอลนะคะ ของแต่ละประเทศทั่วโลกเลยมาดูกันว่ามีที่ไหนบ้างที่เริ่มทำแล้วแล้วไปถึงไหนแล้วนะคะ จากที่เริ่มใช้เงินดิจิตอลแบบเต็มรูปแบบนะคะ ถ้าในแอตแลนติกจะมี 11 ประเทศนะคะ ใช้อย่างเต็มรูปแบบแล้ว เว้นประเทศไนจีเรียประเทศเดียวนอกนั้นประเทศในแถบคาริบเบียนนะคะ ก็คือใช้ทุกประเทศเลย ส่วนประเทศที่นำร่องอีก 17 ประเทศทั้งหมด ส่วนใหญ่อยู่ในทวีปเอเชียนะคะ จะมีจีน รัสเซีย คาซัคสถาน อินเดีย เกาหลีใต้ ไทย แล้วก็มาเลเซียนะคะ ที่เป็นประเทศนำร่องที่เขาเริ่มใช้ภายในปีนี้นะคะ อย่างอินเดียเนี่ยมีการเปิดตัวไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมานะคะ ส่วนจีนนี่ก็คือใช้มาสักพักแล้ว ตะวันออกกลางนะคะ ก็เริ่มมีใช้แล้วนะคะ อย่างเช่นซาอุดิอาระเบียก็มีการทำแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีหลายประเทศจริงๆ ถ้ารวมๆกันตามสถิติเนี่ย ประเทศที่กำลังสร้างอยู่เนาะก็มี 33 ประเทศ มีแค่ 2 ประเทศนะที่ยกเลิกไปแล้ว ส่วนใหญ่ถ้ารวมๆแล้วที่มีการตั้งใจจะทำก็ประมาณ100กว่าประเทศต้นๆเลยจากเกือบ 200 ประเทศทั่วโลกนะคะ มีแค่บางประเทศเท่านั้นที่ไม่ได้ใช้ไอตัว CBDC หรือว่าเงินดิจิตอลนั่นเอง ก็คือจริงๆ CBDC หรือเงินดิจิตอลก็มีลักษณะคล้ายกับคริปโตเคอเรนซีนะคะ เพียงแต่ควบคุมโดยรัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้นเอง แต่ใช้บล็อกเชนเหมือนกัน ใช้การโอนเงินส่งเงินลักษณะเดียวกับคริปโตเคอเรนซีนะคะ หน่วยงานที่เป็นองค์กรระหว่างประเทศนะคะ ที่อยู่บาเซิลประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ชื่อว่า BIS นะคะ เขาบอกว่าโครงการนำร่อง 15 โครงการ 26 โครงการที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ ได้ทำการปรับปรุงระบบรับชำระในโครงการ G20 นะคะ ได้ปรับปรุงการรับชำระข้ามแดนเนาะระหว่างประเทศนำร่องเกี่ยวกับเรื่องการค้าปลีก เกี่ยวกับเรื่องระบบนิเวศต่างๆ ในการใช้เงินดิจิตอลต่างๆนะคะ ผูกกับธนาคารในหลายประเทศเลย กันยาปีที่แล้วนะคะ ปี 2022 ที่ผ่านมา BIS ทำโครงการนำร่องเกี่ยวกับแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า MBIT นะคะย่อมาจากตัว Multiple CBDC Bridge นะคะ ก็คือเป็นการเชื่อมธนาคารพาณิชย์ 20 แห่งจากประเทศเหล่านี้ ได้มีการเชื่อมต่อกันแล้วโดยธนาคารกลางของฮ่องกง ไทย จีน แล้วก็สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะคะ ได้เข้าร่วมโครงการนำร่องด้วย ก็ถือว่าปีนี้เราเนาะประเทศไทยก็น่าจะมีเงินดิจิตอลเงินบาทดิจิตอลให้เราได้ใช้แล้ว จริงๆประเทศเราก็ก้าวหน้าเหมือนกันเนาะเป็นประเทศต้นๆเลยที่เป็นโครงการนำร่องของโลกเลย เพราะเงินดิจิตอลเนี่ยก็เป็นอนาคตที่มันจะทำให้เราจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการ โอนเงินระหว่างประเทศ ต่อไปเราเดินทางต่างประเทศก็จะไม่ต้องแลกเงิน ก็พกแค่กระเป๋า wallet สามารถใช้เงินดิจิตอลของประเทศต่างๆ รวมถึงคริปโตเคอเรนซีด้วยนะคะ แล้วก็ยังสะดวกในการสำหรับคนที่ส่งออกเนาะ ชิปปิ้ง ขายของระหว่างประเทศก็ทำให้ค่าธรรมเนียมถูกลง โอนได้เร็วขึ้น สะดวกสบายมาก ถ้าเกิดเราซื้อเก็บไว้ในช่วงอัตราแลกเปลี่ยนของเงินดิจิตอลที่ราคามันมีความผันผวนขึ้นลงเหมือนเงินสกุลเงินปกติที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ที่เป็นเงินกระดาษเนาะ เราก็ยังถือเป็นการเก็งกำไรผ่านการถือครองเงินดิจิทัลอีกทางหนึ่งที่มันจะสะดวกต่อการเก็บรักษาเคลื่อนย้ายแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เราทุกคนก็ต้องเกี่ยวเนื่องเหมือนกัน เพราะเงินดิจิตอลก็จะมาแทนที่เงินที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ ต่อไปเงินกระดาษก็อาจจะเป็นที่ระลึกเป็นของสะสมที่เราเก็บไว้ให้ตัวเราเองหรือคนรุ่นหลังดูในอนาคตเนาะ อาจจะไม่ได้มีการใช้เงินสดที่จ่ายแบบเจอหน้ากันอีกแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้เงินดิจิตอลยังไม่ได้ใช้ก็ตาม ตอนนี้เราก็ใช้เป็น mobile banking โอนเงินระหว่างบัญชีกันมากกว่าการใช้เงินสดจริงๆ อันนี้ก็เป็นโลกอนาคต ยิ่งเตเป็นนักลงทุนเนี่ยก็ยิ่งต้องสนใจเรื่องนี้มากๆเลย เพราะว่ามันก็มีหุ้นหลายตัวนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดขึ้นของเงินดิจิตอลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติการเงินของโลกอีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้เห็นในปีนี้ที่มันจะเยอะขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกเป็นต้นไปนะคะ เรื่องการเงินก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่เป็นการเปลี่ยนผ่านของคนยุคศตวรรษที่ 21 อย่างพวกเราเนาะ ก็น่าจะเป็นอีกประวัติศาสตร์อันนึงที่น่าจดจำแล้วก็ต้องเรียนรู้นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีธุรกิจหลายอันที่ถูกทำลายล้าง ถูก disrupt มีธุรกิจใหม่ๆเข้ามาแทนที่ อันนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกมาก การที่เตหลงรักเรื่องการลงทุนก็เพราะว่าเตชอบเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่มันทำให้เราได้ประโยชน์อย่างเราที่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อย เป็นคนที่มีเงินน้อยทุนน้อยได้เรียนรู้นวัตกรรม แล้วยังทำให้เราได้ความรู้ แล้วก็ที่สำคัญถ้าคุณมีความรู้ในเรื่องนี้ก่อนคนอื่น คุณก็ยังสามารถเอาความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือไปใช้ในการลงทุนได้เหมือนที่เตทำมาแล้วนะคะ ความรู้การเงินการลงทุนแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเตได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ก็คือชื่อเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube ก็คือชื่อ Techini แล้วเจอกับเตใหม่คลิปหน้านะคะ